ตัวโค้ชที่สอนก็คือสามารถตอบคำถามได้แบบ ได้เคลียร์ค่ะที่แบบเราสงสัยอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม โอเค
ให้วิธีการที่ค่อนข้างที่จะ เป็นไปได้จริงอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือเราก็แบบ อ่ะมองเห็น <laughs> จากที่เราแบบ
พอเห็นภาพ
ยังงงๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถที่จะแบบ
ค่ะ
เออเข้าใจ เข้าใจแล้วก็คิดว่าน่าจะทำได้อะค่ะถ้าทำตามวิธีที่โค้ชบอกตามขั้นตอนอะไรเงี้ย
เข้าใจมากขึ้น โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อนภัสค่ะ
พี่ณภัทรเนาะ พี่ณภัทรมาจากที่ไหนคะ
อ่ามาจากอุดรนี่แหละค่ะค่ะ
เป็นคนอุดร พื้นที่เลยเนาะ ค่ะปกติคือตอนนี้ทำอะไรอยู่อะคะ
ใช่ค่ะ ปกติก็ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะแต่ว่า
อืม
ก็อยากจะเปลี่ยนลายธุรกิจอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ เปลี่ยนมาเป็นแนวอสังหาริมทรัพย์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วหลังจากเรียนไปหนึ่งวัน วันครึ่งเนี่ย เป็นยังไงบ้างคะ กับเนื้อหาที่ได้รับ
ก็รู้สึกว่ามันเป็นคอร์สที่สามารถเอามาใช้ได้จริงคืออะไรที่เราติดอยู่อะค่ะ
อืม ค่ะ
เราก็สามารถที่จะแบบว่าเอามา คือสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็เอามาทำได้ถ้าเราเก่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถที่จะทำได้เลย
อืม พัฒนาเอาไปทำจริงได้เลย ลงมือทำตาม step ที่โค้ชให้มาได้เลย
ใช่เพราะว่าตอนตอนแรกที่มาเรียนเราก็แบงแบงอยู่ว่า
ค่ะ
เอ๊ะขั้นตอนนี้เราจะทำอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอนี้ก็คือโค้ชก็จะมีเอกสารมีอะไรมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้ง่ายขึ้น
อื ม ค่ะ ค่ะ มั่นใจขึ้นแล้ว ทำได้แน่นอน ใช่ไหมคะ
<laughs> มันก็ดูแบบว่าเป็นโปรมากขึ้นนะคะ
อ๋อโอเค โอเค ได้ แล้วอยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆที่อยากจะเรียนบ้างอะคะ
ก็ สำหรับคอร์สนี้เหรอคะก็
ค่ะ
ตอนแรกก็คือยังลังเลอยู่เพราะว่ากลัวจะเป็นเหมือนคอร์สสร้างฝันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบว่ามโนเกินไปแล้วก็เรียนจบมาแล้วก็เอ้าไม่รู้ว่าจะทำคือทำอะไรได้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอมาเรียนแล้วก็รู้สึกว่า
อาค่ะ อืม ค่ะ
อ่าตัวโค้ชที่สอนก็คือสามารถตอบคำถามได้แบบ ได้เคลียร์ค่ะที่แบบเราสงสัยอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม โอเค
ให้วิธีการที่ค่อนข้างที่จะ เป็นไปได้จริงอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือเราก็แบบ อ่ะมองเห็น <laughs> จากที่เราแบบยังงงๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถที่จะแบบ
พอเห็นภาพ ค่ะ
เออเข้าใจ เข้าใจแล้วก็คิดว่าน่าจะทำได้อะค่ะถ้าทำตามวิธีที่โค้ชบอกตามขั้นตอนอะไรเงี้ยค่ะ
เข้าใจมากขึ้น โอเค ทำได้แน่นอนนะคะ ขอให้ปังๆธุรกิจไปได้ดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
<laughs> โอเคขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ